เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่ตั้งเสร็จก็เกือบค่ำพี่น้องเลย ตอนนี้กำลังเกี่ยม ลองตู้ก่อนพี่น้องเลย
เอาหลอดสีใส่เลยครับตั้งหลอดสี
ถ้าเปิดไฟเสียงสีใส่นี่แจ่มเลย ก็สีมืดๆแน่จังหน่อยเพราะว่าค่ำแล้ว
มะขามพิจารณาเนาะ
เกี่ยมเอาตู้ไปเปิดงานดองแล้วพี่น้อง
เออได้แล้วเนี่ย
อ่า
บ้าเขาชื่อมัน
เจ้าบอกให้
ดึงเอาไปเลย
ลองเกี่ยมเครื่องเสียงเอาไปเปิด ไปติดตามรับชมน้ำกันพี่น้อง เกี่ยมพร้อมพี่น้องเกี่ยมพร้อม กำลังเดินทางออกไปเกี่ยมเปิดในงานดองมื้ออื่น ที่บ้านโกนควายพี่น้องเลย ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยพี่น้องเลย จวดจวด กำลังเดินทาง แต่บ้านนาดีไปหาโกนควายพี่น้อง ขนตู้ยามแรงๆพี่น้อง ขนตู้ไป งานดองบ้านกวนควาย เออ ตะเวนใกล้จะตกดินแล้วไปติดตามรับชมน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ในงานดองบ้านกวนควาย พรุ่งนี้เช้า แต่ว่าต้องได้จัดเกียร์กาเกียมเครื่องเสียง ไว้ตั้งแต่มื้อนี้พี่แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็สิได้เปิดตู้ตั้งแต่มื้อนี้แหละแต่ว่ามื้อดองแท้ๆเป็นต้องแม่นมื้ออื่นพุ่น จังใดก็ฝากพี่น้องติดตามรับชมน้ำเนี่ยเด้อ เป็นจังใดก็คอมเมนต์มาได้ ทีมงานเครื่องเสียง หนุ่มไทย ก็คือลุงต้อม และป้าจ้อย ของเขยนาดีเองพี่น้องเลย ฝากติดตามรับชมเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้เขยนาดี ฮอดทางเข้าบ้านกวนควายแล้วพี่น้อง ฮอดบ้านกวนควายแล้วฮอดทางเข้าบ้านกวนควายแล้วพี่น้อง ตอนนี้เขาก็มาฮอดเงินที่จัดงานดองเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่คือสถานที่ที่เพิ่นจะตั้ง มิดอยู่ ไปอีกไปอีกเพิ่นว่า
เอามาโก้ไม่ได้เอาตีนเป็ดมาบ่หรอ
ตีนเป็ดเอามาติติ
พอ พอละ
เออเดี๋ยว ติดตั้งตู้พี่น้อง บรรยากาศ ในงานกาเกียมดอง
ว้ายปล่อยกล้องมันออกมาเว้ย
ขนตู้ลงรถไถก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งบ่อน ติดตั้งตู้ก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้อันนี้เนาะตีนเป็ดที่เพิ่นว่า เฮาระบ่ฮู้ตีนเป็ด ตั้งอยู่กลางทุ่งนาเลยตู้ก็ได้
เท่นะ ไปไปกับพอดีนะนะ
อันนี้แม่น เจ้าภาพพี่น้องเอ้ย
ผู้เมื่อย
เจ้าภาพตู้
ผู้เมื่อยปั่นบิน ผู้ปั่นตะกร้อ เจ้าสิตังอยู่ใส่นี้
ตั้งอยู่ไส
เอาแล้วเต้ผู้เต้นได้ มันตั้งเลยให้มากบ่ได้ได้
เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง
จ้างมาให้ใส่โชเฟอร์จอย
ฮะ
เงินกระแคมผา
จ้างโชเฟอร์มาให้ใส่
โอ้จ้างมาแต่บ้านพูด
กูไปหาเมื่อย
ตั้งงานอยู่กลางทุ่งนาเลยพี่น้องเอ้ย
กว่า ให้เพิ่นไปเกตดินให้เด้แล้วก็เลยให้เพิ่นมาเลย
นี่รับตัวตรงนี้มา เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปหา
ตั้งนี่หรอ
เออรับตัว
เออตัวนี้ตั้งบ่อนเปิดที่บ่ ตั้งแอมตั้งหยัง
เออบอสเอ็มนี้
เออ
มันต้องอยู่หน้าตู้
แม่น
มันฮ้อนให้มันเย็นก่อนจะขายต่อ
เสื้อแดด
ตั้งตู้ก่อนพี่น้องเอ้ย
เออเดี๋ยว
แม่อันนี้เขาตั้งไว้เสื้อแดด เลยต้องยับเข้ามาเลย แดดที่แล้วเขาแดดมันสิมาทางผีที่แล้วเนาะ
เต็มคันรถไถเลยเต็มคาราเบลงานนี้ นี่ นี่นี่ตัวนี้เข้าก่อน ตัวมันรุดกิน
เออไอ้อยู่ในอะไรไหม
ตัวไหน
ถุงดำถุงดำ ถุงสีดำ
นี่ปะ
ถุงถุงเออ
อืมสเต็ป
ต่อตู้ไม้ก่อนพี่น้องเอ้ย
สเต็ปกับบ่มีบ่ได้เอามาอีก
เอาดอกมันมาเอ้ามันสิบ่ซอดบ่ บ่ซอดดอกเนาะมันไปถึกเดียว เป็นหยังเนาะ
เอามาทางสีเอา
โอ้ คือง่ายแท้ซะ มีละอันน็อต
นี่ถุงดำ
ติดตั้งตู้กำลังใกล้เสร็จพี่น้อง ตู้ก็บ่ได้เอามาหลายพี่น้องเพราะว่ามีสองงาน มีงานอยู่บ้านกดควายแล้วกับบ้านแต่นี่พร้อมกันเลยพี่น้อง มื้ออื่นกระดองบ้านแต่นี่ ต้องได้แบ่งตู้ไปสองงานเลย ก็เลยบ่ได้เอามาหลาย นะ บรรยากาศในงาน เริ่ม เริ่มติดตั้งตู้ มื้ออื่นแม่นมื้อเริ่ม มื้อเริ่มดอง อันนี้ก็จะมีเบียร์มีน้ำหวาน แล้วก็มีน้ำดื่มพี่น้องกะ กาเกี่ยมในงานนี้ นี่จะเป็นโต๊ะเต้นกะเกี่ยมพร้อมแล้ว โต๊ะใหม่ๆเลย มื้ออื่นมีเมา
ใช่ดอกหรอปะ
ยังละ
สี่ดอก
ใช่เล็กอันน็อตหันไหน
อยู่ในนั้นนะ
เอาเอาไปแล้วบ่เดี๋ยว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 จะไปยิง ยิงดอกก่อนพี่น้อง ตู้ก็ได้มาต้องได้แปลงก่อน โอเคเรียบร้อย ติดตั้งตู้เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเลย จะประมาณนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่ตั้งเสร็จก็เกือบค่ำพี่น้องเลย เกี่ยมลองตู้ก่อน
อย่าไปลง YouTube เด้บ่ได้เด้
อ่า
มันจะขึ้นลิขสิทธิ์เลย
อ่าถ้าว่ามีเสียงเพลงแม่นบ่
แม่นยกเว้นว่าข่อยเปิดเพลงที่ที่เป็นของลาวไอ้บ่แม่นเพลงของไทยเฮาเอง
อ๋อ
สาวนาฮีบ่เป็นหยัง
ตอนนี้กำลังเกี่ยม ลองตู้ก่อนพี่น้องเลย
เอาหลอดสีใส่เลย <laughs> ตั้งหลอดสี
อ่า ถ้าเปิดไฟเสียงสีใส่นี่แจ่มเลย
ที่ขาดนะ
ก็สีมืดๆแน่จังหน่อยเพราะว่าค่ำแล้ว
มักข้ามโฆษณาเนาะ
เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งงานดองที่บ้านแตนเนาะ
เอาขึ้นแล้ว
ว่าจะเป็นจังใด บรรยากาศในงานดองบ้านแตนพี่น้อง มื้อนี้เขยนาดีก็มาดองบ้านแตนนี่พี่น้อง กำลังติดตั้งตู้
เอากุญแจรถก่อน
ทีมงาน นี่เป็นแม่นดีเจพี่น้องเลย ที่เอ่อที่จะมาเปิดตู้ในงานวันนี้ นี่จะเป็นผ้าเข้าตอนเช้าฮับแขก ก็จะมีพวกแผนกแต่งอยู่ครัวกินนำพี่น้องเลย เออ ในงานก็มีรถแท็กเตอร์พี่น้องเลย
เด้อกินข้าวเด้อ
เออกินข้าวกับหยังปัง
กินกับซีนงัว
เออ
หน้าตาซีนงัวจะเบิ่ง
เออ เมนู ซีนงัวพี่น้อง อันนี้ รับประทานอาหารเช้าพี่น้องเลย ก่อนเปิดงาน โอ้ ชาวจิมตัวตึง มาขอกินนะสะก่อน หนูให้ได้มันก็ได้
อะไร
อืม เฮือนงานดองก็สิใกล้แคมทางแน่น้อยนึงพี่น้องเอ้ย ก็สิได้ยินเสียงรถวื่นไปวื่นมานี่แหละเพราะว่าใกล้แคมทางดำ แคมทางใกล้ใกล้แคมทางหลวงเนี่ย บรรยากาศรวมๆในตอนเช้าเริ่มงานพี่น้องเอ้ยคนยังบ่มาหลายประมาณสายๆจังหน่อยพุ่นละคนจังสิได้เริ่มไหลมาเพราะว่าเพิ่นจัดงาน ในตอนกลางเว้นพี่น้องบ่แม่นจัดงานในตอนกลางคืน ประมาณเจ็ด ประมาณสิบโมงพี่น้องก็จะจะมีคนเริ่มไหลมาหลาย อันนี้ก็จะเป็นเฮือนเจ้าบ่าว ทีมงานกำลัง ติดตั้งต่อสายไฟอยู่พี่น้อง มาฮอดนี่ก็สิได้ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามรับชมด้วยนะครับสวัสดีครับ